ถ้าในวันนี้คุณยังไม่รวยนะคะ และคุณไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวย จงทำตัวเองให้รวยค่ะ สวัสดีค่ะ The Best Oil แห่งแบรนด์ pananchita นะคะ หรืออีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นคุณแม่ที่มีลูกสาวอายุเกือบ3ขวบค่ะ ลูกสาวน่ารักมากเลยค่ะ ชื่อออยค่ะ หรือลูกสาวชอบเรียกว่าแม่ออย <laughs> ส่วน The Best คือตำแหน่งตัวแทนระดับสูงสุดของแบรนด์ pananchita ค่ะ ตอนนี้ไม่มีสูงกว่า The Best แล้วค่ะ The Best คือที่สุดติดบริษัทไปเลยค่ะ 1 ปีกว่าๆค่ะ แต่ความสำเร็จนี่มหาศาลมากๆเลยนะคะ แบบปังแบบก้าวกระโดดรวยแบบพลิกชีวิตเลยค่ะ ก็ภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีนะคะ ออยได้รับโบนัสเป็นรถยนต์มูลค่ากว่าครึ่งล้านฟรี 1 คัน ได้กระเป๋าแบรนด์เนม มูลค่าเกือบ 100,000 บาท ฟรีอีก 1 ใบ มียอดขายหลักล้าน และได้รับโบนัส 6 หลักทุกเดือนเลยค่ะ ออยวางเป้าหมายค่ะ เป้าหมายออยชัดเจนมากๆ ตั้งแต่ออยเริ่มเข้ามาในแบรนด์ ออยอยากมีเงินเยอะๆ เพื่อที่จะให้ลูกสาวได้เรียนโรงเรียนดีๆ อยากมีเงินที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอะไรอร่อยๆ มีเงินให้ท่านจับจ่ายใช้สอยแบบไม่ขาดมือ แล้วก็อยากมีเงินที่จะไว้เปย์ตัวเองค่ะ อารมณ์ว่าอยากซื้อของแบบว่าไม่ต้องดูป้ายราคาอะไรประมาณนั้นแหละ เกินครึ่งทางแล้วค่ะ ทุกวันนี้เรียกตัวเองว่าเป็นเศรษฐีใหม่ไปละ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แต่ว่าไปต่อนะคะ ไม่หยุดแค่นี้ค่ะ รวยแล้วก็รวยได้อีกค่ะ ก็แนะนำจากประสบการณ์ตรงเลยละกันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยออยเป็นคุณแม่ที่ไม่มีรายได้เลย รายได้เป็นศูนย์ แล้วเราก็อยากที่จะมี รายได้ส่วนหนึ่งเข้ามา support อยากที่จะ CF ของน่ารักน่ารักให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ ออยรู้อยู่แล้วแหละว่าวงการออนไลน์เนี่ย คนที่เข้ามาทำแบบจริงจังสามารถรวยแบบพลิกชีวิตได้เลย ออยก็เลยเข้ามาตรงนี้เข้ามาเจอแบรนด์ pananchita ค่ะ แล้วแบรนด์เนี่ยทำการตลาดให้อย่างดีมากๆ คนรู้จัก ทำให้ออยเนี่ยขายได้อย่างแบบง่ายดาย อีกทั้งกำไรที่ได้จากตรงนี้ค่ะ เยอะมากๆ ขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าเยอะ มากๆ เยอะมากจริงๆ พอเราทำแล้วเราได้กำไรเยอะเนี่ย มันเห็นเป็นเม็ดเงิน มันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะลุยต่อ มันรวยได้ง่ายๆแบบ ง่ายๆเลยอะอยู่ดีๆรวยแบบพลิกๆเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีรายได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งรายได้ตรงนี้มันอาจจะเป็นรายได้หลักจากที่คุณเคยได้รับอยู่แล้วด้วยซ้ำ ลองดูค่ะเข้ามาในวงการออนไลน์ ก็เริ่มจากแบรนด์ไหนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีไอเดียอยากจะให้ออยช่วยแนะนำ ลองดูแบรนด์ pananchita ค่ะ เพราะออยสามารถแนะนำได้แบบง่ายๆ สบายๆเลย เพราะออยอยู่ตรงนี้มาแล้วประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะทำไม่ได้ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆ ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะที่ @oil29 นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ของออยด้วย ชื่อภัทรนันท์ประภาสมนเทียนค่ะ แล้วยังมี IG TikTok แล้วก็ YouTube ที่จะทยอยอัปเดตข้อมูลต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ถ้าในวันนี้คุณยังไม่รวยนะคะ และคุณไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวย จงทำตัวเองให้รวยค่ะ สั้นๆ 3 คำ จงไปรวย บาย